มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน แน่นอนนะคะว่าวันนี้เรายังคงอยู่กับน้องๆนะคะชั้นประถมปลายจากโรงเรียนสรรพาวุธวิทยา
สรรพวุฒิวิทยา
มาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ครับ
สรรพาวุธวิทยานะคะมาเล่นเพื่อให้นะคะโรงเรียนบ้านแม่โมงเยานะคะจังหวัดเชียงรายนั่นเองตอนนี้เพื่อนมีแล้ว17
เยา เชียงราย
เล่มวันนี้วันพุธเองถูก
ครับ
สบายๆบางคนเขาแซงโค้งมาปับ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 ทีละหมื่นหมื่นหมื่นนี้เลยมีเหมือนกัน
เอานะเชียร์ให้ได้ครับ
นะคะเอาใจช่วยเต็มที่นะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับ ข้อแรกเราไปคัดผมกันเลย
ท้าให้อ่านขอย้อนเวลาพาน้องๆทุกคนกลับสู่โลกยุคดึกดำบรรพ์ยุคที่ทำให้หลายคนต้องประหลาดใจผ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะทำให้น้องๆได้อึ้งและทึ่งกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนในอดีตไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารหรือล่าสัตว์พวกเขาจัดการมันได้อย่างไร รวมทั้งไฟที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีที่มาอย่างไร มาร่วมกันไขความลับไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนสรรพาวุธวิทยา และกองเชียร์สำคัญก็ยังอยู่เชียร์อย่างคึกคักเช่นเดิมครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะลูซี่คือโครงกระดูกเพศหญิงที่มีชีวิตอยู่นะคะเมื่อ3 ล้านปีที่แล้วผู้ค้นพบเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อขึ้นมาตามชื่อของเพลงที่โด่งดังอยู่ในสมัยนั้นก็คือเพลงนี้ค่ะฟังค่ะ ท้าให้คิดเลยค่ะ
ว่าไงครับ
ที่พี่เขาพูดมาก็คือว่าลูซี่คือชื่อเรียกของโครงกระดูกเพศหญิง
ครับ
คำถามอาจจะเกี่ยวเรื่องกับเรื่องนี้อย่างเช่นโครงกระดูกของเพศชายมีชื่อว่าอะไร
คิดว่าอะไรอ่ะลูซ่า บอยซี่อ๋อ
เขาอาจจะถามว่าโครงกระดูกเพศหญิงนี้มีอายุกี่ปีค่ะ
นี่ไง3 ล้าน
ไม่ใช่ค่ะ อายุของเขาอะค่ะ
อ๋อลูซี่
ค่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
25 ปีค่ะ
อ๋อเหรอสภาพนั้น25เหรอ
ค่ะ
เบญจเพส
ในหนังสือเขาบอกมาค่ะ
ต้องสะเดาะเคราะห์ เหรออ๋อบอกมา
ค่ะ
คือเขาก็อาจจะถามว่าเพราะอะไรเขาถึงเอาเพลงที่ชื่อว่าเพลงลูซี่มาตั้งเป็นชื่อโครงกระดูกของเพศหญิง
ทำไมอ่ะ
ผู้ค้นพบอาจจะเกี่ยวข้องกับเพลงนี้ก็ได้
เหรอเกี่ยวข้องยังไงคิดว่า
ผู้ค้นพบอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบเพลงนี้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ร้องก็รักเพลงนี้
คนที่ค้นพบกระดูกลูซี่อาจจะแบบมีเพลงนี้ในดวงใจ เลยเอาชื่อนี้ตั้งเป็นแทนโครงกระดูก
ขุดอยู่เอ๊ะชื่ออะไรดีอะชื่ออะไรดีแวบเข้ามาลูซี่เดสลูซี่
เพราะว่าไม่มี ใครรู้อะค่ะ มีชีวิตเมื่อ3 ล้านปีที่แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไร
ใช่ไปดูสูติบัตรอะไรก็ไม่ได้ไม่มีโอ้โหป้าลูซี่นะฮะไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเกี่ยวกับคำถามอย่างไรฟังจากพี่สายครับ
พี่อยากรู้แค่นี้เองค่ะว่าลูซี่เนี่ยเป็นชื่อที่มาจากเพลงของศิลปิน วงใดเป็นใครเขาเป็นใครกันแน่ ระหว่างข้อกอไก่นะคะ The Beatles หรือว่าข้อขอไข่ Elvis Presley ค่ะ
ชื่อของป้าลูซี่นั้นมาจากเพลงของศิลปินใด คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ The Beatles หรือ Elvis Presley
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ใครครับ น้องๆแบ่งกันทั้งสองข้อครับดูไม่ออกว่าข้อไหนมากกว่ากัน
โอ้ยเดี๋ยวออกเยอะเลยนะเนี่ยถ้าผิดอ่ะจะเหลือไม่กี่คน
ฉิวเฉียดมาก ๆ เลย ถามฝั่ง Beatles กันก่อน
ยังไงรู้จักป้าเนี้ย
ก็มันคุ้นๆชื่อนี้ค่ะเท่าที่อ่านมาแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเพลงชื่อว่าลูซี่คนร้องน่าจะเป็นผู้หญิง
อ๋อตะกี้เสียงผู้หญิงเหรอ เสียงไม่เหมือนผู้ชายเหรอ
อาจจะแบบเสียงอย่างทรายก็ได้ไง
อ๋อผู้หญิงเสียงห้าวๆรู้จักไหมฮะเอลวิส
ครับผม
เอวิสมันจะร้องเพลงสไตล์แบบไม่ใช่สไตล์อย่างที่ผมฟังอะครับจะเป็นร็อกร็อกป๊อปป๊อปหน่อยครับ ครับ
หลอกป๊อปป๊อป
ครับ
เคยฟังเหรอเคยฟังเหรอ
แล้วเสียงมัน เคยอยู่ครับตึงตึงอย่างเงี้ยครับ
ใครเปิดอะ อะไรอ๋อตึงตึงออกมานี่ออกมานี่ยังไงยังไง
รู้มานี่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 เลยมานี่เลย
ไหนเอลวิสเป็นไงเอลวิสไง
มันตึงตึงยังไงมันตึงตึงยังไง
เดี๋ยวพี่ตึงตึงให้อ่ะ
ตึงตึง
ตึงตึง
แล้วไงตัวยังไง
ตึงตึง
โอ้
ขออีกทีได้ไหม 1 2 3ตึงตึง
นี่อ่ะ โอ้โหไม่ใช่เพลงนี้เพราะมันต้องตึงตึงตะกี้มัน
ล็อกหน่อยครับ
ตะกี้
ลองหน่อยเมื่อกี้มัน
ลูเซียมันจะมาอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้จังหวะมันไม่ใช่
อ๋อ
อยากทราบจริงเลยว่าใครเป็นคนฟังเอลวิสเราฟังเหรอหรือไง
ใครฟัง
พ่อเปิดให้ฟังครับ
พ่ออ๋อวันๆพ่อก็อึงดึง
อ๋อ ทุกวันนี้คุณพ่อยัง
โอ้โหไปตลาดซื้อไข่โหลหนึ่ง ว่าชอบมากเลยคุณพ่อ
ชอบอ่ะมาฝั่งนี้บ้าง
เอลวิสรู้จักเหรอ
ตะกี้นี้ที่นักร้องเขาร้องเป็นผู้หญิงค่ะหนูว่า The Beatles น่าจะเป็นผู้ชายแล้วก็เอลวิสน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ The Beatles น่าจะไม่ใช่ชื่อคนนะคะ
อ้าว
น่าจะเป็นชื่อวงมากกว่า
เป็น อ๋อ
อ๋อชื่อวงอ๋อ
วงหนึ่งมีหลายคนแต่เรียกรวมๆว่า Beatles
ครับ
แล้วรู้จักไหมเอลวิส
ไม่รู้จักเลย
มีใครรู้จักเอลวิสไหมไม่รู้จัก
มีไหม
ครับไม่รู้จักเลย
โทรหาพ่อเต้เต้
ครับผม
ดึง
คุณพ่อมาพร้อมท่านี้เลยตึงๆมาเลยนะเอาล่ะข้อนี้ตอบมาแล้วเรียบร้อย The Beatles นะครับเป็นวงดนตรีประกอบด้วยผู้ชาย Elvis Presley เป็นศิลปินเดี่ยวเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่คราวนี้เนี่ยลูซี่เนี่ยมาจากไหน คำตอบที่ถูกต้องคือ
จะมีผู้ผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน 16 คน หรือ 14 คน
ข้อกอไก่ The Beatles ค่ะ ตึงมันต้องอย่างนี้อ้าวเราไปนั่งเชียร์เพื่อนก่อนนะคะ
ชื่อของโครงกระดูกป้าลูซี่ที่ขุดพบได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงที่โด่งดังครับ ซึ่งระหว่างขุดโครงกระดูกก็เปิดเพลงฟังไปด้วย และเพลงฮิตที่ฟังกันมากระหว่างขุดก็คือเพลง Lucy in the Sky with Diamonds ของวง The Beatles
ครึ่งครึ่งนะเกือบครึ่ง
ครับ
ห่างกันนิดหน่อยนะคะยังไงผนึกกำลังกันให้เต็มที่ข้อนี้สะสมขุมทรัพย์หนังสือกันให้ได้นะเข้าสู่วันพุธแล้วทำให้ได้เต็มที่เลยพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับ เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับ ตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณ ตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาท แต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ 10,000 บาทไปเลยครับ
ข้อที่2คำถามอ่านสดของเรานะคะมีเป็นป้ายนะคะป้ายภาพมาให้ได้ดูกันฝากไว้กับพี่กบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
นี่ครับมีตัวเลข42อะไรครับเนี่ยน้องๆมาอ่านเลยครับมาอ่านแล้วยังไงฮะไม่มีตัวอะไรเลยให้ดูนะครับ
อาจจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องหมายของใช้สำหรับบอกของเครื่องใช้สำหรับอะไรต่างๆแบบเนี้ย
เนี่ยเหรอฮะเครื่องใช้คิดว่าอะไรครับ
อันนี้ห้ามโดนฝน
อะไรนะฮะ
อันนี้ห้ามโดนฝน
ที่เป็นรูปร่มเนี่ยนะฮะ
อาจจะเป็นทีวีแล้วเขาห่อใส่กล่องไว้แล้วห้ามบอกว่าโดนฝน
อ๋อแต่ว่าถ้าจะโดนฝนได้เนี่ยฮะถ้าเรากางร่มอะ
ร่มอาจไม่แน่ร่มมันก็เล็กกว่ากล่องโทรทัศน์ก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วเขาบอกเราทำไมฮะ
ก็ระวังเปียกโทรทัศน์เนี้ยค่ะพอเสียบแล้วอาจไม่แน่ไฟก็ช็อตอะค่ะ
โอ้
ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะว่าอันนี้ห้ามโยน
อันไหนฮะไหนฮะ
อันนี้ครับ
ลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะฮะทำไมครับ
มันน่าจะเป็นห้ามโยน
อ๋อห้ามโยนขึ้นฟ้านะฮะอะไรครับต่อไประ
วังแตกครับ
อะไรรูปไหนฮะ
รูปแก้วกลัวระวัง
รูปแก้วทำไมเขาไม่ใช้รูปไข่ไก่ล่ะระวังแตกมันก็บอบบางกันนะ
มันก็ไม่น่าใช่เพราะมันเป็นสิ่งของเครื่องใช้แต่ไข่มันไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะอ๋อไออย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยฮะ
ห้ามวางเกิน9ชั้นนะ
โอ้ทำไมครับ
เขาเขียนเลข9แล้วว่าอีกกล่องต่อไปเขากากบาทก็แสดงว่าห้ามวางทับ
วางกล่องเปล่าได้ไหมครับ
ก็น่าจะได้เพราะมันไม่มีน้ำหนัก
อ๋อแล้วเนี่ยฮะ
ห้ามกระแทกแรงๆนะ
เลยฮะพี่ดูยังไงครับ
มันอาจจะทะลุมาได้ครับทะลุ กระทบกล่องมันทะลุได้แล้วก็ไปโดนของข้างในมันอาจจะเกิดการร้าวหรือว่าแตกได้ครับ
อ๋อแล้วพี่รู้ไหมครับกล่องทั้งหมดเนี่ยอะไรเนี่ยฮะเราหยิบมาจากส่วนไหนฮะ
น่าจะเป็นเครื่องปริ้นนะครับถ้าเป็นทีวีผมไม่เคยเห็นเขาวาง9กันทับกัน9ชั้นนะครับ
อ๋อ
เพราะถ้า9ชั้นมันอาจจะล้มลงมาได้ครับ
อ๋อเยอะไป
ผมว่าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ไม่น่าจะเป็นพวก เครื่องปริ้นครับ
เอาไม่ใช่เครื่องปริ้นละ
เครื่องปริ้นมันไม่มี HD ครับ
HD มันคืออะไรฮะภาษาอีสานมาฮะ HD ทำดี นะ H ในสิ่งที่เชื่อใช่ไหมฮะ HD ก็ทำดีใช่ไหมฮะ
น่าเป็นพวกโลโก้หรือยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่ครับ
อ๋อเป็นยี่ห้อ42อะฮะงวดหน้า <laughs> แม่ถ้าออกแล้วยุ่งเลย
อันนี้น่าเป็นรุ่นที่4ผลิตครั้งที่2นะครับ
โอ้โหซับซ้อนเลยนะตัวเลขนะแม่แล้วคำถามล่ะครับคืออะไร เอ้า ฟังจากพี่ทรายเลยจ้า
คำถามนะคะมีอยู่ว่าสัญลักษณ์นี้ หมายถึงอะไร กอไก่ระวังเปียกขอไข่ระวังสินค้าแตกค่ะ
คุณผู้ชมเคยสังเกตที่กล่องสินค้าไหมครับว่าสัญลักษณ์นี้น่ะหมายถึงอะไรครับระวังเปียกหรือระวังสินค้าแตก
และตอนนี้ก็ท้าให้ตอบเลยค่ะ
อะไรครับ
คุณครูถูกใจครับน้องๆเลือกตอบขอไข่แบบเอกฉันท์ทวีคูณ
เลือกตอบออกมาแล้วเป็นเอกฉันท์16 คนนะคะไปถามกันดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้ค่ะ
ก็เพราะว่า
ตามกล่องวัสดุต่างๆมันจะมีรูปนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าระวังสินค้าแตกเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วพ่อเขาเอายกลังเปล่าๆมาใส่พวกใส่ของอะค่ะหนูก็
พ่อย้ายบ้านนะฮะ
ค่ะกำลังจะย้าย
ย้ายบ้านย้ายอยู่ไหน
เลยไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจพี่คะมันไม่ได้เกี่ยวกับคำตอบอะไรของน้องเขาเลยค่ะน้องเขาเริ่มมองหน้าแล้วว่าพี่จะถามทำไมอ่ะ
ไปยุ่งอะไรกับบ้านเขา
พ่อเขาบอกว่าสินค้านี้มันน่าจะเป็นสินค้าที่ ระวังสินค้าแตกค่ะ
โอ้โหนี่พ่อเป็นนักอ่านนะฮะอ่านรอบด้าน
สมมุติว่าในแก้วมันมีน้ำอยู่ล่ะ
นั่นน่ะสิฮะไม่ระวังเปียกเลยฮะ
ไม่น่าจะใช่แต่ถ้าระวังเปียกน่าจะเป็นรูปลมมากกว่า
อันไหนฮะ อ๋อรูปล่ม
แก้วนี้คือลักษณะของแก้วไวน์แก้วไวน์มีความบอบบางมาก
โอ้รู้ได้ไงฮะ
ยายผมเคยทำโรงงานแก้ว
อ๋อ
มันจะสามารถแตกง่ายแค่บีบมันก็แตกได้แล้วครับ
เหรอโอ้โห
บ้านผมก็มีครับ
มีอะไรฮะ
แก้วแบบเนี้ย
เหรอโอ้เลยคิดว่าต้องระวังแตก
ครับ
ถามกองเชียร์มาดีกว่า
อ้าวเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
กอไก่ค่ะ
กอไก่
ทำไมอะลูก
เพราะว่าถ้าการแตกมันจะมีรอยเหมือนร้าวอะค่ะ
อ๋อ มีรอยร้าวด้วย
ให้ดูว่าระวังมันจะจึ๊ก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 อย่างนี้นะฟังคำเฉลยดีกว่าแล้วมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าน้องๆนะคะจะได้ขุมทรัพย์หนังสือ 10,000 ไปพร้อมกับหนังสือนะคะอีก16เล่มหรือเปล่านะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ
ถ้าเจอรูปนี้บนกล่องสินค้าเราจะต้องระวังเปียกหรือระวังสินค้าแตก
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ น้องๆรับไปเป็น 10,000 กับหนังสืออีก33 เล่มไปเลย
จากสัญลักษณ์บนกล่องที่เป็นรูปแก้วหมายถึงระวังสินค้าแตกโดยสัญลักษณ์นี้มีไว้เพื่อเตือนให้คนที่ยกหรือวางกล่องสินค้าต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโลกดึกดำบรรพ์มอบให้ 10 รางวัลครับ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
ครับได้จนได้
สรรพาวุธวิทยาทำได้แล้ว สุดยอดเลยนะคะรับไปขุมทรัพย์หนังสือหูประเดิม 10,000 เลยเต็มๆในการหนังสือตอนนี้ไป 33 เล่มแล้วแล้ววันนี้วันพุธเท่านั้นเองนะยังมีเวลาสะสมไปอีกเยอะพอสมควรกันเลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านทุกบทและจะอ่านทุกคิด
ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน